ใครใช้มือถือหรือสมาร์ทโฟน อย่าลืมกดติดตามและปุ่มนี้และส่งคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน กดปุ่มนี้ กดกระทืบไลค์ปุ่มนี้ครับ
โอ้นี่นะครับ ไว้สำหรับสำรองนะครับ เวลาใบพัดหัก หมุนให้เพื่อนๆดูสิครับ หมุนรอบตัวครับ โอ้นี่นะครับรีโมทสำหรับบังคับโดรนนะครับ
เพื่อนๆคะมีชื่อ My Mate Nate อยู่ด้วยครับ
ไหนครับลูก
Wow!
โอ้ตรงนี้แหละครับลูก
ตรงนี้มีรูป My Mate Nate ด้วย
ไหนครับ
นี่
เอาโชว์ใกล้ๆสิครับลูกใกล้ๆกล้อง โอ้มีรูป My Mate Nate ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเต๋อเดอะคิดวันนี้จะมาแกะกล่องโดรน My Mate Nate กันครับ
แกะกล่องพัสดุเหรอครับลูก
ครับ
ของใครครับ
ของ My Mate Nate ครับ
ไหนโชว์ให้เพื่อนดูสิครับลูก โอ้นี่แหละครับลูก
มีรูป My Mate Nate ด้วยครับ
โอ้ส่งมาให้น้องเต๋อเหรอครับลูก
ครับ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยครับ
อย่าลืมกระทืบไลค์ให้เต๋อด้วยครับ
ทำไมครับลูก
เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป
เพื่อนอย่าลืมกดกระทืบไลค์ให้น้องเต๋อนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆมาแกะกล่องกันนะครับ โอ้ โดน
โดนนะครับลูก
ครับโหโดนมันมีรูป My Mate Nate ด้วยครับ
ไหนโชว์ให้เพื่อนดูสิครับลูก
โอ้ย
ว้าว นี่นะครับเพื่อนๆมีรูปมาเป็นนี้ได้ครับ โดรนลำนี้
มีชื่อด้วยครับตรงนี้ My Mate Nate
โอ้ไม้แมนเนตโดรนนะครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับลูก
My Mate Nate
โอ้ไม้แมนเนตเหรอครับ
ครับเต๋อเคยดูเพื่อๆมาดูรอบกล่องโดรนกันนะครับมีรีโมทด้วยครับ
มีโหมดด้วยนะครับลูก
ครับมีที่ชาร์จแบตด้วย
มีที่ชาร์จแบตด้วยเหรอครับ
ครับเรามาแกะกล่องกันนะครับ
ทำไงครับ
โอ้ย รีโมทก็มา อันนี้คือถาดสลับใส่โดรนครับ
ไหนโชว์เพื่อนดูสิครับ สีอะไรครับ
น้ำเงินครับ
สีน้ำเงินเหรอครับลูก
ครับมีที่ชาร์จกับใบพัดสำรองให้ด้วยครับ
โอ้อันนี้เหรอครับลูก
ครับ
หมุนรอบๆตัวให้เพื่อนดูสิครับ โอ้นี่นะครับ ไว้สำหรับสำรองนะครับ เวลาใบพัดหัก มีที่ชาร์จไฟด้วยครับ
มีรีโมทด้วยครับ
ไหนดูสิครับลูก หมุนให้เพื่อนดูสิครับ หมุนรอบตัวครับ โอ้นี่นะครับ รีโมทสำหรับบังคับโดรนนะครับ
เพื่อนๆคะมีชื่อ My Mate Nate อยู่ด้วยครับ
ไหนครับลูก โอ้ตรงนี้แหละครับลูก
ครับ
โอ้มีตรงนี้นะครับ
เพื่อนๆมาดูโดรนกันนะครับ
ไหนครับ
นี่
โอ้นั่นนะครับลูก
ครับ
โชว์เพื่อนสิครับลูก โอ้สวยงามมากเลยครับ
ตรงนี้มีรูป My Mate Nate ด้วย
ไหนครับ
นี่
เอาโชว์ใกล้ๆสิครับลูก ใกล้ๆกล้อง โอ้มีรูป My Mate Nate ด้วยนะครับ สวยงามเลยครับ
มีใบพัดสีขาวกับใบพัดสีดำเพื่อนๆติดตามชมใน EP 2 ด้วยนะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อน
มันเล่นไม่ได้เหรอครับลูก
ครับ
โอ้ต้องใช้ไฟชาร์จเหรอครับ
ครับและเต๋อขอไปฝึกด้วย
ไปฝึกด้วยเหรอครับลูก
ครับ
จะได้เล่นโชว์เพื่อนเหรอครับ
ครับใครชอบคลิปนี้คอมเมนต์เลยครับใครอยากให้รีวิวของเล่นอะไรบอกได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามและกระทืบไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต๋อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ